สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้รายการสืบสานศิลป์ถิ่นสยาม มีเรื่องราวของงานแกะสลักมาฝากคุณผู้ชมค่ะ หากพูดถึงงานแกะสลักนะคะ นับได้ว่าเป็นงานศิลปะที่อยู่คู่กับจานอาหารของไทยเรามาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันค่ะ และในวันนี้นะคะ เราก็จะได้เรียนรู้ตั้งแต่ขั้นตอนพื้นฐานของการแกะสลักค่ะ เพื่อใช้ในการตกแต่งจานอาหารของเราให้ยิ่งดูน่ารับประทานมากยิ่งขึ้นค่ะ โดยทางเรานะคะได้รับเกียรติจากอาจารย์สุรชัย ด่านผาสุกกุล อาจารย์ประจำสาขาวิชาการท่องเที่ยวและการโรงแรม คณะศิลปศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับ
และในวันนี้นะคะ อาจารย์ก็มีนักศึกษาผู้ช่วยมาด้วยค่ะ น้องสุภัทรชัยศรีเผือกหรือว่าน้องต๋ำนั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะน้องต๋ำคะ อาจารย์คะพูดถึงเรื่องของงานแกะสลักนะคะ ต้องให้อาจารย์เล่าประวัติความเป็นมาของงานแกะสลักให้ฟังด้วยค่ะ
ได้ครับ จากประวัติความเป็นมาของงานแกะสลักเนี่ยนะครับ เท่าที่สืบค้นได้เนี่ยงานแกะสลักผักผลไม้ถือกำเนิดขึ้นในสมัยสุโขทัยนะครับ คนที่คิดประดิษฐ์งานแกะสลักผักผลไม้เนี่ยก็คือท้าวศรีจุฬาลักษณ์นะครับหรือที่เราเรียกกันว่านางนพมาศนะครับผมในสมัยนั้นเนี่ยนางสนมต่างๆมีการ ประกวดประชันแข่งขันงาน ฝีมือขึ้นมานะครับในช่วง งานรับพิธีจองเปรียงซึ่งตรงกับวันเพ็ญเดือน12ของเราในปัจจุบันก็คือวันลอยกระทงนะครับท้าวศรีจุฬาลักษณ์เนี่ยเขาได้นำงานแกะสลักผักผลไม้มาตกแต่งโคมลอยหรือกระทง
ค่ะ อ๋อ
ของเขานะครับ
ค่ะ
ประกวดแข่งขันกับสนมนางอื่นๆแล้วท้าวศรีจุฬาลักษณ์เนี่ยยังเป็นคนคิดค้นเรื่องของงานใบตองอีกด้วยนะครับ
โอ้โฮตรงนั้นก็คือเป็นจุดเริ่มต้นของงานแกะสลักเลยนะคะมีมาตั้งแต่สมัยสุโขทัยแล้วนั่นเองค่ะอาจารย์คะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราจะพบเจอวิชาการแกะสลักเนี่ยได้ในสาขาวิชาอะไรคะ
ใช่ครับ ครับผม โดยปกติส่วนใหญ่นะครับการแกะสลักผักผลไม้เนี่ยเป็นการเรียนพื้นฐานของงานฝีมือก็คืออยู่ในหมวดของคหกรรมนะครับหรือถ้าเป็นมัธยมนะครับจะอยู่ในหมวดของคหกรรมถ้าเป็นอุดมศึกษาก็อยู่ในคณะคหกรรมศาสตร์แต่ปัจจุบันเนี่ยสาขาการท่องเที่ยวและการโรงแรมก็นำมาใช้สอนนักศึกษาด้วยเหมือนกัน
ค่ะ อืม ค่ะทำไมถึงเลือกที่จะนำวิชาการแกะสลักมาสอนในสาขาวิชานี้ด้วยคะ
เนื่องจากว่างานโรงแรมเนี่ยนะครับเราจะต้องมีการพบปะชาวต่างชาติหรือว่าแขกแล้วก็มีการ จัดตกแต่งนะครับอาหารให้ดูรับประทานดังนั้นจึงนำเอางานแกะสลักเนี่ยมาจัดตกแต่งอาหารด้วย
อ๋อ
นอกจากถ้ารับประทานแล้วเนี่ยยังสามารถเพิ่มมูลค่าให้กับอาหารได้อีก
อืม โอ้
แล้วอีกอย่างจุดขายของโรงแรมก็คือถ้าเราไปเห็นส่วนใหญ่ที่เราไปโรงแรมเราจะเห็นว่ามีพนักงานโรงแรมมานั่งแกะสลักผักผลไม้โชว์ให้กับชาวต่างชาติดูตรงนี้เป็นจุดขายกับโรงแรมได้อีกด้วยนะครับ
ค่ะ อืม อา เป็นงานศิลปะอีกหนึ่งแขนงเลยที่น่าสนใจของไทยเรานะคะ
ใช่ครับผม
โอ้โฮอาจารย์คะแล้วอย่างวันนี้เลยค่ะจุดเริ่มต้นเลยของการที่เราจะเรียนรู้วิชาการแกะสลักเนี่ยต้องเริ่มจากอะไรคะ
จุดเริ่มต้นเลยนะครับเราก็คือในเรื่องของการฝึกฝีมือนะครับอาจจะเป็นการลองฝึกฝีมือให้ เกิดความชำนาญมากยิ่งขึ้นโดยใช้ผักผลไม้ง่ายๆ
ค่ะ
อย่างที่เราเห็นวันนี้จะเป็นมะเขือเทศใช่ครับ
มะเขือเทศโอ้โฮสวยงามมากค่ะทำไมถึงเลือกใช้มะเขือเทศคะ
ที่เราเลือกใช้มะเขือเทศนะครับเนื่องจากว่ามีราคาถูก นะครับอีกอย่างเวลาเราทำเสียแล้วเนี่ยเราสามารถนำมาใช้ประโยชน์อย่างอื่นได้อีก
อ๋อ
ครับผม
อืมค่ะแหมวิธีการในการเลือกมะเขือเทศเพื่อเอามาปอกเอาเปลือกอย่างเดียวใช่ไหมคะอาจารย์คะ
วันนี้เรานำงานจัดตกแต่งหัวจานนะครับจากมะเขือเทศเอามาให้ดู2แบบ
ค่ะ มีแบบไหนบ้างคะ
แบบแรกจะเป็นการใช้วิธีการปอกเปลือกนะครับ
แบบนี้เหรอคะ
ใช่ครับซึ่งทำได้2วิธีเดี๋ยวตอนสาธิตจะอธิบายให้ฟัง
อ๋อ ค่ะ
อีกแบบหนึ่งจะเป็นการทำดอกกุหลาบซ้อนจากมะเขือเทศ
โอ้โฮสวยงามมากค่ะ
นะครับ
วิธีการก็คือมี2แบบด้วยกันนะคะแต่ออกมาในรูปลักษณะทั้งหมด3แบบแบบนี้นั่นเองค่ะ
ใช่ครับผม ครับผม
เวลาที่เราเลือกมะเขือเทศในการปอกเราจะต้องเลือกลูกที่เป็นยังไงคะจะต้องแดงอวบอิ่มเลยไหมคะอาจารย์คะ
จริงๆแล้วมะเขือเทศที่เรานำมาใช้จะเป็นมะเขือเทศ มะเขือเทศท้อนะครับที่เราใช้ทำสลัด อาจจะเป็นมะเขือเทศห่ามๆก็ได้คือมีสีเหลืองสีเขียวปนอยู่หรือจะเป็นสีแดงสดก็ได้
อ๋อ
นะครับ
ค่ะแบบนี้นะคะต้อง ให้น้องสุภัทรชัยเนี่ยสาธิตให้ดูแล้วค่ะว่าวิธีการในการปอกมะเขือเทศเนี่ยต้องทำยังไงบ้าง เอาลูกไหนดีคะ
ครับผม
เดี๋ยวให้น้องต่ำเลือกเลย ลูกนี้ อาจารย์คะต้องปอกยังไงคะขั้นตอนแรก
วิธีการปอกนะครับขั้นตอนแรกเลยเนี่ยเราจะต้องปอกโดยเริ่มต้นที่ขั้ว นะครับขั้วของผลอันนี้เป็นวิธีการแรกเรียกว่าการทำดอกกุหลาบวนนะครับวิธีการแรกคือปอกไปเรื่อยๆเลยจนหมด
ค่ะ
ผิวของมะเขือเทศนะครับ
ขาดได้ไหมคะ
ขาดไม่ได้ครับเพราะถ้าขาดปุ๊บมันก็จะ ไม่สามารถมานำมาม้วนได้
อ๋อห้ามขาดเลยโอ้โหอาจารย์คะดูแบบนี้แล้วยากจังเลยค่ะอาจารย์มีวิธีการสอนนักเรียนยังไงอะคะ
ใช่ครับ จริงๆแล้วถามว่ายากไหมก็ไม่ยากนะครับแต่ว่านักศึกษาส่วนใหญ่ที่สอนเนี่ยพอเริ่มต้นครั้งแรกเนี่ยจะไม่ค่อยทำไม่ค่อยได้กันจะขาดบ้างบางบ้างเป็นปกติแต่ก็มีเทคนิคในการให้นักศึกษาปอกให้ได้นะครับโดยที่ไม่ขาดก็คืออาจจะต้องใช้ทางจิตวิทยาช่วย
ค่ะ
นะก็อาจจะบอกว่า
เช่นอะไรคะอาจารย์คะเดี๋ยวเอ๋จะได้จำไว้บ้าง
อย่างเช่น ครับอย่างเช่นบอกว่าเรามีวิธีการว่า ถ้าคุณอยากเจอเนื้อคู่คุณเคยได้ยินไหม ที่ปอกแอปเปิลเนี่ยหน้ากระจกตอนกลางคืนแล้วอย่าให้ปอกแอปเปิลเนี่ยขาดถ้าขาดจะไม่เจอแล้วก็บอกเด็กว่าเนี่ยนึกถึงตอนปอกแอปเปิลถ้าขาดแล้วคุณจะไม่เจอเนื้อคู่นะเด็กก็พยายามตั้งใจทำให้ได้ดีที่สุดแล้วก็จะไม่ขาด
อ๋อ เคยได้ยินค่ะ ค่ะ ค่ะ อ๋อเรียกได้ว่าเป็นการฝึกสมาธิด้วยนะอาจารย์นะ
ใช่ครับผม
ค่ะน้องต่ำคะตอนที่เราเริ่มการปอกแบบนี้ครั้งแรกเลยเนี่ยยากไหมคะ
ก็ยากครับเพราะว่า เราต้องเริ่มจากการจับมีดก่อนก็ไม่ถนัด
อืมค่ะอาจารย์คะพูดถึงการจับมีดเลยเนี่ยนะคะ เราควรจะจับยังไงดีคะ
การจับมีดเนี่ยนะครับควรจับ ที่เราถนัดที่สุดนะครับแล้วก็ จับให้แน่นแล้วใช้นิ้วโป้งเนี่ยเป็นตัวประคองมีดนะครับคอยดันเพื่อให้วัสดุหรือมะเขือเทศเนี่ยขาดออกจากกันแล้วก็ใช้นิ้วชี้เนี่ยคอยประคับประคองอีกทีหนึ่ง
อืม ค่ะ
นะครับ
อุ๊ยน้องตำคะขอดูก่อนขอดูก่อน โอ้โหงดงามมากเลยค่ะอาจารย์คะแบบนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นดอกกุหลาบที่ ไม่เหี่ยวเลยนะอาจารย์
ครับผม
ตูมมากเลยค่ะถ้าหากว่าเราปอกเปลือกมะเขือเทศแล้วหนาเกินไป จะเกิดอะไรขึ้นคะ
ครับ ถ้าหนาเกินไปเนี่ย จริงๆประโยชน์ของมันก็คือถ้าหนามันจะเหี่ยวช้าแต่มันจะม้วนลำบาก
ค่ะ อ๋อ
นะครับดังนั้นการปอกจึงต้องปอกให้พอดีไม่บางหรือไม่หนาจนเกินไปถ้าบางมากก็จะเหี่ยวเร็ว
ค่ะ อืม
นะครับ
วิธีการนี้ก็เป็นวิธีการปอกแบบวน
ที่หนึ่งใช่ครับ
ที่หนึ่งนั่นเองยังมีแบบที่สองอีกเดี๋ยวให้น้องต่ำสาธิตให้ดูแบบที่สอง
แบบที่หนึ่ง ใช่ครับ
แบบที่สองของเราจะเป็นการวนเหมือนกันไหมคะอาจารย์คะ
ใช่ครับเป็นวิธีการปอกกุหลาบวนเหมือนกันนะครับแบบแรกอย่างที่เห็นก็คือปอกไปเรื่อยๆนะครับตามพื้นผิวของมันแบบที่สองเนี่ยก็จะใช้วิธีการ
ค่ะ
วนโดยให้มีการความโค้งเล็กน้อยเพื่อวนแล้วเนี่ยจะกลายเป็น texture นะครับเป็น
อ๋อมีรูปโค้ง
ใช่ครับเป็น curve บ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ
ให้เหมือนดอกกุหลาบมากยิ่งขึ้นนะคะ
ใช่ครับผม
โอ้โหน้องต๋ำมีสมาธิมากเลยอะค่ะ
<laughs>
จริงๆแล้วเนี่ยการฝึกมือในการปอกเปลือกผลไม้ก่อนเนี่ยค่ะก็จะช่วยให้การแกะสลักของเราในอนาคตเนี่ยดีขึ้นได้ใช่ไหมคะอาจารย์คะ
ใช่ครับเป็นการฝึกมือแล้วก็รู้จักวิธีการจับมีด นะครับ
อย่างตอนน้องต๋ำทำครั้งแรกๆเลยเนี่ยพลาดบ่อยไหมคะ
บ่อยมากครับตอนนี้ก็ยังพลาดอยู่บ้างครับ
<laughs> มีบ้างเล็กน้อย
ครับ
นะคะแล้วเราไม่ท้อไม่เบื่อเหรอคะ
ก็แปลกแล้วก็สนุกดีครับไม่รู้สึกเหนื่อยครับ
อย่างที่อาจารย์บอกนั่นเองว่าขั้นตอนแรกของการฝึกมือเนี่ยเราควรที่จะเป็นผลไม้ที่มีราคาไม่แพงมากนักนะคะเมื่อเสียแล้วเราสามารถที่จะแก้ไขใหม่ได้ฝึกมือไปเรื่อยๆโอ้โหคุณผู้ชมคะ
ใช่ครับผม ใช่ครับ
ใกล้เสร็จอีกหนึ่งอันแล้วค่ะ
แป๊บเดียวครับใช้เวลาไม่นาน
สวยงามมากเลยคราวนี้จะมีส่วนโค้งด้วยนะคะเป็น curve
เริ่มม้วนจากปลายนะครับของผลม้วนเข้ามา แล้วก็ใช้ขั้วเนี่ยเป็นฐาน
อ๋อ
ม้วนไปเรื่อยๆนะครับจนสุด
โอ้โห เริ่มปอกจากส่วนหัวนะคะแต่ตอนม้วนเนี่ยต้องเริ่มจากส่วนหางเข้ามาส่วนปลายเข้ามา
ส่วนปลายครับส่วนปลาย
อันนี้สวยงามมาก อาจารย์คะหั่นออกด้วยเหรอคะส่วนนี้
หั่นออกครับผมเดี๋ยวจะม้วนไม่ได้มันจะค่อนข้างแข็งนะครับ รูปแบบนี้ จะเห็นทั่วๆไปในร้านอาหารสังเกตไหมครับจะใช้ตกแต่งอาหารนะครับให้ดูน่ารับประทานมากยิ่งขึ้น
ค่ะ ค่ะ และตอนนี้นะคะลักษณะของการปลอกเปลือกแบบวนทั้งสองแบบของเราค่ะได้ผ่านพ้นไปแล้วยังมีอีกหนึ่งลักษณะด้วยกันแบบนี้เนี่ยเราจะใช้ส่วนผลมาประกอบด้วยเดี๋ยวให้น้องต๋ำสาธิตโชว์ฝีมือให้ดูอีกครั้งหนึ่งแล้วกันค่ะ
ใช่ครับ ผม ทีนี้ก่อนจะทำนะครับขอแนะนำก่อนเวลาเลือกมะเขือเทศนะครับสังเกตว่ามะเขือเทศเนี่ยนะจะมีรอยบุ๋มนะครับรอยบุ๋มตรงนี้จะบ่งบอกถึงแกนกลางของมะเขือเทศว่าอยู่ตรงไหนนะครับถ้าเราจะใช้ทำดอกกุหลาบซ้อนแบบนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะ
เราต้องดูรอยบุ๋มแล้วผ่าครึ่งลูก นะครับให้ตรงข้ามกับรอยบุ๋มเพื่อจะได้มีแกนกลางเอาไว้คอยประคับประคองแล้วก็ให้มันติดกันได้
อ๋อ
นะครับ
ค่ะ ผ่าตรงแกนกลางพอดีเลยนะคะ
ครับผม เห็นไหมครับแกนกลางจะเห็นแกนกลางของผลอยู่นะครับเสร็จแล้วเราก็คว่ำมะเขือเทศลงไปนะครับ
อ๋อ ค่ะ
แล้วเริ่มต้นใช้มีดเนี่ยหั่น ให้ขาดออกจากกันนะครับ หั่นไปเรื่อยๆให้มีความหนาพอประมาณ
อืม ไม่ควรหนามากไปแล้วก็ไม่ควรบางไป
ใช่ครับอย่างที่บอกถ้าบางไปก็จะทำให้เหี่ยวเร็ว
ค่ะ
นะครับแต่ถ้าหนาไปเราจะม้วนไม่ติดกันมันจะแข็ง
อืม ขนาดประมาณที่น้องต๋ำกำลังหั่นอยู่นี้ใช้ได้เลยนะคะ
ได้ครับได้การหั่นนะครับก็หั่นให้ขาดออกจากกันแต่ว่ายังคงรูปทรงเดิมอยู่
อืมโอ้โฮต้องใช้ความชำนาญมากเลยนะคะอาจารย์คะ
ใช่ครับ
แต่ไม่เป็นไรเนาะเราใช้มะเขือเทศในการฝึกฝึกไปแล้วเราไม่ได้อย่างที่ต้องการเนี่ยเราก็เปลี่ยนใหม่ได้
ใช่ ครับผม
เราก็หั่นให้ ครบ ทั่วหมดเลยแล้วเอาส่วนหัวด้วยไหมคะหรือว่าตัดทิ้งไปได้
ไม่ครับเราจะเอาตัดทิ้งออกบางส่วน
อืม อื้อฮือ
นะครับ
เรียบร้อยแล้ว
มีดต้องมีความคมมากด้วยนะครับเพราะไม่งั้นเดี๋ยวผิวของมันจะช้ำ
อ๋อแล้วก็เอาส่วนหัวแล้วก็ส่วนปลาย
ส่วนท้ายใช่ครับออกไป
ทิ้งไป ค่ะแล้วหลังจากนั้นล่ะคะ
จากนั้นเราก็นำชิ้นที่2เนี่ยเราเรียกว่าชิ้นที่2นะครับชิ้นที่ 3
ค่ะ ชิ้นที่ 2จากปลาย
ใช่ครับผม
ค่ะ2และ3
ครับซ้อนประกบกัน
ซ้อนประกบกันนะคะ
นะครับ เสร็จแล้วเอาชิ้นต่อมาเนี่ยวางประกบสับวาง
อืม
ชิ้นต่อไปเราก็ไม่ต้องสับวางละเราวนไปเรื่อยๆเลย
อ๋อ สี่ชิ้นแรกต้องสับวางก่อน
ใช่ครับผมเพื่อทำเป็นแกน
เพื่ออะไรคะเพื่อทำเป็นแกน
และให้มันตั้งได้
อืม
ครับ
โอ้โฮเมื่อกี้เราแค่ปอกเปลือกเท่านั้นเองนะคะแต่ตอนนี้เราสามารถใช้มะเขือเทศได้ทั้งผลเลย
ใช่ครับผม
ขออนุญาตดูไปด้วยนะคะดูแบบนี้นะคะทำให้เรามีสมาธิได้เหมือนกันถ้าหากว่าคุณผู้ชมสนใจเนี่ยอยากจะลองทำตามเนี่ยก็ได้เหมือนกันนะคะ
ได้ครับได้ครับ นอกจากเราใช้มะเขือเทศแล้วเนี่ยเราสามารถใช้ ขิงดอง
ขิงดอง
ที่สไลด์บางๆเนี่ย
สีชมพูชมพู
ใช่ครับมาวนเหมือนกันแล้วทำเป็นดอกกุหลาบก็ได้
อืม
หรือหมูยอเป็นแท่งๆเห็นไหมครับผ่าครึ่งไง
หมูยอเหรอคะอาจารย์
ผ่าครึ่งแล้วก็มาสไลด์แล้วก็วนเป็นดอกกุหลาบ
อ๋อ น้องต่ำฝีมือดีมากเลยนะคะ น้องต่ำคะการที่เราฝึกทำแบบนี้บ่อยๆเนี่ยทำให้เราเป็นคนใจเย็นขึ้นไหมคะ
ใจเย็นขึ้นครับแล้วก็ฝึกให้เราได้ประสบการณ์มากยิ่งขึ้นครับรู้จักแก้ปัญหา
อืม จนออกมาสวยงามแบบที่เห็นอยู่นี้เลยค่ะ อาจารย์คะถ้าหากว่าคุณผู้ชมดูอยู่นะคะแล้วอาจจะ ปอกเป็นบ้างแล้วแต่อยากได้เทคนิคพิเศษพิเศษบ้างเนี่ยค่ะ
เทคนิคพิเศษจริงๆแล้ว ขึ้นอยู่กับการใช้มีดมากกว่านะครับอย่างที่บอกว่ามีดต้องคม
ค่ะ
นะครับสองก็คือการจับมีดต้องจับให้มั่นคงสามคือความมั่นใจ
ความมั่นใจ
ครับ
น้องต๋ำมั่นใจไหมคะ <laughs> มั่นใจไม่กลัวพลาดนั่นเองค่ะสวยงามมากเลยค่ะคุณผู้ชมคะและสิ่งนี้ล่ะค่ะก็คือการหั่นมะเขือเทศเพื่อใช้ในการตกแต่งหัวจานอีกแบบหนึ่งนะคะถ้าหากว่าเมื่อสักครู่นี้ใครยังดูไม่ทันเดี๋ยวเราจะสาธิตให้ดูอีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันค่ะน้องต๋ำคะน้องต๋ำช่วยหั่นให้ดูอีกครั้งหนึ่งได้ไหมคะ
อย่าไปกลัวพลาด ครับ
เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ขั้นตอนแรกต้องหั่นตั้งแต่ปลายก่อน
ใช่ครับ ความหนาพอประมาณนะครับ หั่นไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมด ผล นะครับ
มือต้องนิ่งมากเลยนะคะอาจารย์คะ แล้วก็รูปทรงนี้ต้องห้ามผิดเพี้ยนเลย
มือต้องนิ่งแล้วก็ความหนาของมะเขือเทศเนี่ย ต้องเท่ากัน
ถ้าไม่เท่าเดี๋ยวไม่สวย
นะครับ ใช่ใช่ เดี๋ยวกลีบหนึ่งหนาเดี๋ยวกลีบหนึ่งบางจะดูไม่สวยงามนะครับ
ค่ะ ที่สำคัญเนี่ยมีดก็จะต้องคมด้วยนะคะ
ครับ โอเค ครับ
และเมื่อเราหั่นได้ครบถ้วนหมดแล้วเราก็ตัดส่วนไหนทิ้งคะ?